กลับมาอีกครั้งนะคะทุกคน คลิปนี้ออมก็จะมาเล่นวาเรียค่ะ นี่ข้างบนวู้เราเจอคู่ต่อสู้ที่โอ้โห มีจอห์นสันด้วย อือหือ ครั้งนี้ก็เป็นการลงสนามครั้งแรกของฮีโร่วาเรียของออมเลยนะคะ <laughs> ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าฝากเป็นกำลังใจให้ออมด้วยค่ะ คลิปที่แล้วออมเล่นเวกซานานะคะ ก็สนุกดีค่ะ เป็นการ เอ่อ เปิดเปิดโลกนะคะ
Welcome to Mobile Legends!
ก็ถือว่าสนุกดีค่ะ
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
คราวนี้ก็จะมา เล่น วาเรียนั่นเองค่ะทุกคน
Smash them! All troops deployed!
ก็เป็น skill ที่
<laughs> Feel the heat of the inferno.
ตัววาเรียเนี่ยเวลาลงแรงนะคะ ออมไม่ค่อยอยากเจอเลยอะ ไม่ขอเจอเลย <laughs> เพราะว่าเข้าถึงยากมากๆนะคะตัวนี้ แต่ออมจะมาลองเล่นค่ะทุกคน
You can't escape my burning blasts.
ทำไม เอ็ม เอ็ม มาอยู่ตรงนี้ล่ะ โดนผลัก ร้อนร้อน อุ๊ย ไปช่วยเพื่อน เพื่อนต้องการความช่วยเหลือ
Magic? No, this is the arcane.
แน่นอน เฮ้ย เฮ้ย
First blood!
อื้อหืออู้
Double kill!
ได้ด้วย ตอนนี้ออมก็ใช้แบบรองเท้ามานานะคะ
Why can't my teacher just understand me?
Killing spree!
อู้ ว้าว เราก็เข้าขากันได้ดีนะคะ กับเพื่อน เอ่อ คลิปนี้ก็ เอา
Soon you will all know the full force of the arcane.
<laughs> กดผิดทาง คลิปนี้ออมก็เล่นคลาสสิกนะคะ กดห้าค่ะ รู้สึกตื่นเต้นอะ เป็นการเล่นฮีโร่ตัวที่ออมไม่ชอบนะคะ อู้ อุ้ย อื้อหือ
Slain an enemy!
โดนเผาตาย <laughs> มา แล้
Maybe I should make myself a flaming skateboard.
ว อุ้ย ใครมา
Song of Fire.
อุ้ย
Lava Burst!
อืม งงเลย ออมเนี่ยงงเลย
The world of flames is my domain.
อุ้ย
Request backup!
นาตาเลีย
Okay.
เดี๋ยว อุ้ย ออมว่านาตาเลียก็แอบกลัวออมนะคะแต่ว่า
Soon you will all know the full force of the arcane!
ถ้ารู้ว่าออมเล่นไม่เป็นเนี่ย เขาก็น่าจะไม่กลัวนะคะ อุ้ย อุ้ยล่าง อื้อหือ อุ้ย
Song of Fire.
อุ้ย
Lava Burst!
อุ้ย อู้ อู้ นิดเดียว
Ah.
มัวแต่ตกใจกับข้างล่างนะคะเมื่อกี้ อุ้ย ก็เลยคุยเลย
<laughs> Feel the heat of the inferno!
ไม่เป็นไรค่ะ โอ้โห บนเหมือนต้องการความช่วยเหลือนะคะ ไปไหนดีอะ ไปช่วยลานเซลอสก่อนแล้วกันค่ะ อือหือ เราจะโดนแย่งไหมนะ อย่าแย่งเลย ยังไงดี ไป
Maybe I should make myself a flaming skateboard.
ไปเลนก่อนแล้วกันค่ะโอ้ จอห์นสัน แว้นแล้ว โอ้ จอห์นสัน ชน จังหวะนี้แหละ เราต้องตุยบ้าน โอ้โห เป็นการฝึก skill ไปในตัวนะ
You can't escape my burning blast.
คะ นาตาเลีย อยู่บน
It's okay. Just play safe.
โอเค ไปช่วยล่าง โอ้โห แทง ไม่ชอบแทงตัวนี้นะคะ อือหือ อุ๊ย โอ้ เยอะ เยอะ โอ้ เยอะ อือ หือ จอห์นสัน
Why can't my teacher just understand me?
โอ้ โห จอห์นสัน โอ้ เฮ้ย อืม ว้าว
Song of Fire.
อื้อหือ
Lava Burst!
อื้อหื อ อื้อหือ อุ้ย ไซคลอป อุ้ย ไซคลอปไม่ตาย โอ้โห เนี่ย
Shall
ตัว
night.
แทงไมโนทอร์นะคะ มันสามารถแบบฮิวเลือดเพื่อนได้ ต้องเอาตัดเลือด ลดการรักษานะคะ ว้าว
Magic?
Understood.
No, this is the arcane.
ตอนนี้รู้สึกว่าเราจะโดนกดหนักนะคะ อื้อหือ
Song of Fire. Lava Burst!
อุ้ย อู้ อู้ อู้นาตาเลียมา อุ้ยเราลึกไป เราลึกไปทุกคน อือหือเกือบตาย <gasps> ว้าวโอ้ยเจ็บ มันเจ็บ โอ้ย ตัดภาพไปที่ข้างบนนะคะ อือหือ โอเค ก็ เพื่อนยังดันอยู่นะคะ ก็สนุกดีนะคะฮีโร่วาเรีย มันแบบผลักศัตรูได้ แล้วก็ทำให้สตันด้วย
Maybe I Song of Fire. Lava burn!
อือหือ อุ้ย อุ้ยพักพัก อุ้ยไซคอบมา ว้าว อุ้ยว้าย ลืมไปว่าเรา cooldown อยู่นะคะ ไม่น่าเข้าใกล้ไซคอบเลย เพราะว่าไซคอบ skill แรก เอ้ย skill โอ้ยจำไม่ได้แล้ว skill หนึ่ง skill สองเนี่ย มันเดินไปแล้วมันก็ใช้ skill ได้นะคะ อันนี้เราก็เสียเปรียบ อู้ โห
Why can't my teacher just understand me?
แทงแย่งได้ ว้าว เอ็ม เอ็ม เรายึดขาได้ เราต้องไปช่วยแล้ว อือหืออือหือ รอด้วย โอ้โห ตลาดวาย นี่ มาทัน ยังมาทันอยู่
Song of Fire.
อุ้ย
Lava burn!
อุ้ย จะไปไหนไซคอปตาย โดนเผา โดน อุ้ย ไม่มีคีปนะคะ เฮ้ย นอนกองอยู่ตรงนั้นเลย
You can't escape my burning blast.
<laughs> ก็ไม่แย่นะคะ กับการเล่นฮีโร่วาเรีย อุ้ย
Feel the heat of the inferno.
ตอนมา
Song of Fire.
อือหือ เฮ้ย เพื่อน เฮ้ย อู้ เพื่อนเลือดไม่ลดเลย อุ้ย ไม่รอด โอ้โห เออ ช่วยเพื่อนไม่ได้ ออมคูลดาวน์นะคะเมื่อกี้ ไปแหละ อื้อหืออื้อหือ
Soon you will all know the full force of the arcane.
อุ้ย ไม่จริง อุ้ย <laughs> จอห์นสัน อุ้ย เฮ้ยมากับ ใครอะ
Song of Fire.
เฮ้ย โอ้โห ผลักไม่ทันค่ะทุกคน
Shall
อู้
reignite.
อุ้ยจอห์นสันวิ่งเร็วมาก วิ่งสู้ฟัด วิ่งวิ่งไม่น่ารอด รอดก็บ้า นี่โดนเตะ
Enemy has been slain.
<laughs> ไม่น่ารอด
Launch attack!
มาแล้ว สายซุ่ม
<laughs> Feel the heat of the inferno.
An enemy has been slain.
ว้า ว อุ๊ย เอา <laughs> มัวแต่ดูเพื่อนนะคะ ติดหิน
An ally has been slain.
เฮ้ย อื้อหือ
Initiate retreat!
อุ๊ย โอ้โห วิ่งเร็วมาก
Killing spree!
อ๋อว่าแหละ เอาวิ่งเร็วมานะคะ ถึงว่าวิ่ง อะไรจะวิ่ง เร็วขนาดนั้น
Soon you will all know the full force of the arcane.
อุ๊ย ต้องไปช่วยเพื่อน
An enemy has been slain. Ally has been slain.
อุ๊ย คูลดาวน์
Magic? No, this is the arcane.
อื้อหือ เฮ้ย โดนขนาดนี้แล้ว
Has been slain.
โดนขนาดนี้แล้ว
You can't escape a burning blast.
จะรอดได้อย่างไร ว้า ไปเลยเพื่อน
Your team destroyed a turret.
ผลักอุ๊ย
Maybe I should make myself a flaming skateboard.
มัวแต่ผลักเขานะคะ เฮ้ย อุ๊ย ตกใจนาตาเลีย
Initiate retreat.
The world of flames is my domain.
หายตัว วิบวับวิบวับ
Initiate retreat.
เราต้องหลบหลังแทงนะคะ ไป
Initiate retreat.
เอาจริงดิ เอ็ม เอ็ม รอ โอ้ลานเซลอตไม่น่ารอด
Initiate retreat.
ไปเลยเพื่อนนำไป
Sorry.
It's okay. Just play safe.
มันมาแล้ว
Request backup.
จอห์นสันมาแล้วค่ะทุกคน
Understood.
ตอนนี้ออม อุ๊ย
Initiate retreat.
อุ๊ย อื้อหือ ไม่น่ารอด
You have been slain.
โอ้ ตาย อื้อหือ เราลืมดูจอห์นสันนะคะ
Kill.
ว้าว ตอนนี้ก็กำลังจะเอาไอเทม ตัดเลือดของ โอ้ อาชล็อต โอ้โห late game เนี่ย ออมคิดว่าน่าจะสู้ไม่ไหวนะคะ ไซคอป
Destroyed. Our inhibitor turret is
โอ้โห กลางโดนดัน
Magic?
ตอนเนี้ยจอห์นสันเริ่มจะเล็งวาเรียแล้วนะคะ
No, this is the arcane.
ไม่ได้แหละ เดี๋ยวออมจะต้องหลบหลังเพื่อนนะคะ เพื่อความปลอดภัยภัย
Maybe a song of fire.
อุ๊ย
Lava burst!
อู้ อู้ เฮ้ย
Ally has been slain.
ว้าว
Ally has been slain.
ตายหมดเลย อุ๊ย เพื่อนอย่าเข้าไป อือหือ
Soon you will all know the full force of the arcane. Song of fire.
อืม
Lava burst!
Our turret has been destroyed.
อุ๊ย เอาจริงดิ คาป้อมเลยเหรอ ได้ด้วย อืม ได้ด้วยนะคะ
Turret has been destroyed.
อุ๊ย อู้ เอ็ม เอ็ม เราสุดยอด อุ๊ย นิดเดียว ไซคอป อื้อหือ อุ๊ย น่าจะไม่ทันบ้านนะคะ บ้านน่าจะแตะก่อน เออ แต่สนุกนะคะ วาเรีย แน่แน่แน่ <laughs> ก็สนุกดีค่ะ
Defeat.
ว้าว อืม ก็ต้องให้ เอ็ม เอ็ม ของเรานะคะ กดถูกใจเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ ก็หอม
To protect her.
ปากหอมคอนะคะ กับการเล่น วาเรีย ก็เป็นฮีโร่ที่สนุก สนุกดีค่ะ เนี่ย อันนี้คือ ฮีโร่ทั้งหมดนะคะที่ออมได้เล่นมา ก็จะเป็นเทลิสลาเนี่ย ทุกคน เทลิสลาก็เป็นฮีโร่หนึ่งที่ออมเคยเล่นนะคะ ก็สนุกสนุกดีค่ะ แล้วก็มีบาดัง เองเจล่า กับโอเดตไซคอปทุกคนก็น่าจะเห็นบ่อยๆ แล้วก็มี ซันหรือซุนนะคะ กับไลล่า ไลล่าก็เคยเล่นกับจูลงนะคะ แต่ก่อนก็เล่นจูลง แล้วก็ยูโดรา มิยาค่ะ ไทเกียวก็เคยเล่นนะคะทุกคน ลัวอี้ก็มีเล่นบ้างค่ะ แล้วก็วิล ออโรล่าค่ะ นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงก็ออมขอ ลาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ กับเมื่อกี้ที่เล่นวาเรียไปก็สนุกดีค่ะ เป็นการเปิด เปิดประสบการณ์ที่ดีนะคะ <laughs> สนุกดี โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้ามาดูกันค่ะว่าคลิปหน้าออมจะเล่นตัวอะไรนะคะ